สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวเช้านำกัน
หิวข้าวแต่เช้าครับแม่
ส้มง่วงอันนี้มา
มันบ่ได้ใส่
บ่ได้ไม้ไว้
เออบ่ได้หมายไว้ กินกับข้าวหยังล่ะแม่
ข้าวเหนียวดำกับหมูทอดของ family อะไรพี่น้อง
อ๋อข้าวเหนียวดำ จ้ะ แม่หิวข้าวแต่เช้าครับพี่น้อง
อันนี้ โอ้ยส้มงัวพี่น้อง
สมม่วงสีแดงตัวเฮ้ย
ใช่ปะอันเนี้ย
เออ
กินนำกันพี่น้องแซ่บ
ครับเออพริกดิบใส่
ๆดุนใหญ่ๆผู้ใดสิสั่งก็สั่งได้เลยพี่น้องนี่
ครับพริกดิบใส่หรือว่า โอ้สมหมูมีพริก
ฮะ
สมหมูมีพริก
นี่หมูหรือเนื้อก็มีพริกนะ
เหรอต้องชิมดูดิ หมูเนี่ย
เนื้อ เนื้อ
เนื้อเหรอ อาบน้ำก่อนนะ
จ้ะ ใส่กระเทียม แล้วพริกนั่นพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกัน หิวข้าว หมูทอด อันนี้สิแม่นฮะ ถ้าผู้ใดสิสั่งส้มหมูส้มงัวก็สั่งได้พี่น้อง แม่เฮ็ดแล้วก็ส่งเด้อ เป็นละสองมื้อ สองมื้อเป็น ครับ ก็ดี นัว แซบๆเหมือนกันพี่น้อง ก็ได้สิสั่งกับสั่งเขามาได้เด้อพี่น้องเด็ดก็บอกพริกหน่วยแบบ อันนี้พริกขี้หนูสวน แซ่บพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง ส้มงัว ส้มงัวยามมื้อเช้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า